นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าผลสำรวจจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยยังคงได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆบนแพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวทั้ง Agoda และ Klook รวมถึงกรุงเทพมหานครยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีการจองเข้าพักบนแพลตฟอร์มมากที่สุดในโลกสอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เที่ยวไทยสะสม ห้า เดือนมีกว่า สิบจุดหก ล้านคน สะท้อนศักยภาพด้านการท่องเที่ยวไทย และการดำเนินมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพของรัฐบาล ด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จะเริ่มจัดระเบียบผู้ค้าขายบริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมเพื่อปรับภูมิทัศน์ที่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยดึงดูดนักท่องเที่ยวและเพื่ออนาคตที่มั่นคงของผู้ค้าขายโดยจะคืนทางเท้าและพื้นผิวจราจรให้กับประชาชนที่ใช้เดินทางสัญจรในพื้นที่บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมย่านโบเบและย่านมหานาคเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายให้ผู้ค้าริมคลองย้ายจุดค้าขายออกจากบริเวณดังกล่าวสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆได้เชื่อมั่นว่าการจัดระเบียบจะเป็นไปด้วยดี
ผมว่ามันก็มีการคุยกันอะแต่ก็ต้องเห็นใจทางฝ่ายราชการที่จะดูแลพื้นที่ของประชาชนด้วยต้องช่วยกันนะทั้งสองฝั่งเราไม่ได้มองผู้ค้าเป็นศัตรูนะผมว่าทุกคนก็คือเราก็พยายามดูแลแหละแต่เดียวกันประชาชนส่วนใหญ่ก็ควรจะมีสิทธิ์ใช้ทางสาธารณะนี้ก็เหมือนกับหาบเร่แผงลอยที่เราบอกว่าเออสุดท้ายถ้าคุณมีคุณก็ต้องย้ายขึ้นตึกหรือว่าไปหาที่เช่าเหมือนกันเพราะว่าผมว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนชั่วคราวของคนที่ยากลำบากแต่ถ้าคุณเข้มแข็งแล้วเนี่ยคุณก็ต้องขยับต่อเหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายมันก็เราก็คงหวังว่าทุกคนจะออกจากพื้นที่แล้วก็ไปที่ที่แบบมีอนาคตไกลได้คุณอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอนาคตหรอกเพราะใครสัญญาไม่ได้แต่คุณจะอยู่นี้ได้กี่ปีถูกไหมมันอนาคตก็ไม่มีมันก็มันก็จะเป็นความไม่แน่นอนพอใกล้ทีก็ต้องมาทีว่าเราอยากจะเห็นเศรษฐกิจที่มั่นคงอ่ะมันก็อาจต้องดูพื้นที่ตลาดข้างในก็พอมีอยู่มากนะ
ทั้งนี้การปรับปรุงสถานที่ดังกล่าวเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและต้องการสร้างความตระหนักให้กับผู้ค้าขายว่าการค้าขายในพื้นที่สาธารณะมีความไม่แน่นอนสูงดังนั้นการย้ายไปอย่างที่ที่มีความมั่นคงจะเป็นผลดีมากกว่าอย่างไรก็ตามหลังจากดำเนินมาตรการจัดระเบียบพื้นที่ค้าขายแล้วอาจพิจารณาสถานที่ให้ผู้ค้าขายบริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมได้ใช้ชั่วคราวก่อนจะมีการพิจารณาสถานที่อื่นๆที่มีความเหมาะสมต่อไปผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ